สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับ ในการจัดการประชุม เอเปก สองพันยี่สิบสอง นี้นะครับเราหวังเป็นอย่างยิ่งเลยครับกับเรื่องของภาพลักษณ์ที่เกิดขึ้นกับประเทศไทย แล้วก็ผ่านผู้ทรงอิทธิพลในที่นี้นะครับก็คือผู้นำของประเทศต่างๆ ที่เข้ามาร่วมในการประชุมในครั้งนี้แหละครับว่าเขาได้มีการเผยแพร่ซอฟต์พาวเวอร์ให้กับไทยยังไงบ้าง
ถูกต้องนะครับ
ครับ
เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเรามีแขกรับเชิญซึ่งเป็นผู้นำ ยี่สิบเอ็ด เขตเศรษฐกิจ
ครับ
ทั้งตัวจริงและตัวแทนเนี่ยนะครับ ทีนี้พอพวกเขามาแล้วเนี่ยเขาก็มีความประทับใจในสิ่งต่างๆนานา
ครับ
เมื่อเขาประทับใจแล้วยุคนี้มันเป็นยุคที่คนเราเนี่ยเวลาไปทำอะไรมา เราจะต้องรายงานการกระทำของเราในพื้นที่โซเชียลมีเดียถูกไหมอ่า
<laughs> ใช่ครับเราต้องบอกกล่าว
เพราะฉะนั้นเนี่ยภาพเหล่านี้มันก็ปรากฏขึ้น
อืม
นะครับอ่ะเอาแขกรับเชิญคนหนึ่งของเรากันแล้วกัน
อ่ะผม
ก็คือมาครง
เออนี่เลยประเทศนี้
ประธานาธิบดีฝรั่งเศส
ครับ
ถ้าไม่ได้เป็นสมาชิกนะคะ เพราะว่าฝรั่งเศสไม่ได้อยู่ในแปซิฟิกและไม่ได้อยู่ในเอเชีย
อืม ครับ
แต่ว่าทางเรานั้นเชิญเขามา พอมาแล้วเนี่ยนะท่านก็เป็นคนท่านเรียกว่าเป็นคนหนุ่มกันแล้วกันนะก็อยากจะสนุกสนานไปที่ต่างๆนานา
อืม ครับ
แล้วพอไปแล้วเนี่ยมันก็เกิดภาพปรากฏนะ อันแรกก็คือไปดูมวย
อืมไปดูมวยเลย
อ่า ดังนั้นก็เท่ากับว่าเมื่อท่านโพสต์อะไรออกไป
ครับ
เราก็ได้ขายซอฟต์พาวเวอร์ของเราด้านมวย
เออนี่ผ่านผู้นำประเทศเลย
อ่า แน่นอนล่ะนะครับ
ครับ
เสร็จแล้วเนี่ยท่านก็ไปวัดโพนะครับ ท่านไปวัดโพท่านก็ไปชื่นชมพระนอนอ่า
อืมพระพุทธไสยาสน์นะ
ซึ่งแน่นอนล่ะ วัดวังเป็นทรัพยากรการท่องเที่ยวที่สำคัญของประเทศ
ครับ
แล้วเมื่อท่านไปวัดโพเนี่ยอาลองคิดดูนะเมื่อเมื่อคนเห็น
อืม
แล้วท่านพูดถึงพระนอนด้วยความชื่นชอบ
ครับ
มันก็ต้องมีคนเห็นและอยากจะมาดูอ่ะ
อยากมาแน่นอนครับ
อ่านะครับ เสร็จแล้วท่านก็ไปกินอาหาร ท่านไปกินอาหารจีนที่เยาวราช
เยาวราชฮะ
เท่ากับว่าเราเนี่ยได้ได้นำเสนอ
อืม
สตรีทฟู้ดของเรานะคะซึ่งแน่นอนว่าเยาวราชยามค่ำคืนเนี่ยถ้าเกิดใครไป
ครับ
จะได้เจออาหารอร่อยทำให้ประเทศไทยเรานั้นเนี่ยมีภาพลักษณ์เป็น Paradise of Street Food นะเราเป็นสวรรค์
อืมครับ อืม
ของอาหารริมทางนะที่อร่อยมีคุณภาพอ่ะนี่คือท่านมาครอง
ครับ
เสร็จแล้วเนี่ยผู้นำของสิงคโปร์นะคะ
ครับ
เห็นจานขนมของเรานะคะ
<laughs> เล็กๆน้อยๆเลยนะ
อดไม่ได้เลยว่าโอ้โห
เออ ครับ
เราเอาขนมมาให้กินเนี่ย
อืม
จัดใส่จานมาเนี่ยอย่างยอดเยี่ยมมากเลย
อืม ครับ นี่คือแสดงความเป็นอารยะนะ
ถูกต้อง
เออ
คือเรามีวัฒนธรรม
ครับ
ถูกไหมครับ
ครับ
แล้วก็เป็นเอกลักษณ์ประจำประเทศเรา
ครับ
อ่าเสร็จแล้วก็สำหรับทางด้านของอเมริกา
ครับ
ที่พูดจากันนักหนา
อืมว่า
ว่า ไบเดนไม่มา
ครับ
ปรากฏว่า รองประธานาธิบดีที่มานั้นเนี่ย
ครับ
ก็กลายเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับเรา
น้ำพริก
ใช
พริกแก่ง
ไปเลยที่ออ ตอ ก
ครับ สินค้าเกษตรนะ
นะครับ <coughs> ไปซื้อพริกแกงเขียวหวานพริกแกงเผ็ดไปซื้อใบมะกรูดแห้งอะไรต่างๆนานา
เออ ครับ
ซึ่งเป็นการแสดงว่า
ครับ
เขาชื่นชมอาหารไทยของเรา
พี่ไปออตกตอนนี้สิ แม่ค้าขายน้ำพริกแกงเนี่ยมีกล้ามกันเลยนะ โคกันไม่รู้ว่าไม่ไหวเลย
<laughs>
ออเดอร์เยอะ เออ
ซึ่งอันนี้นะครับ
ครับ
นอกจากจะเป็นการประชาสัมพันธ์ที่ทำให้คนรู้จักประเทศไทย
ครับ
แล้วอยากจะมาเยือนประเทศไทยไม่ว่าจะมาชมสิ่งที่ได้พบได้เห็นในโซเชียลมีเดียหรือมากินมาใช้มาซื้อนะครับ
ครับ
อันนี้มันได้ประโยชน์ในแง่ของภาพลักษณ์ชื่อเสียงแล้วก็จะได้เรื่องนักท่องเที่ยวเพิ่มขึ้น
อืม
เพราะว่าเขาเรียนรู้ทรัพยากรต่างๆของเรานะครับทีนี้อีกเรื่องหนึ่งซึ่งเป็นเรื่องใหญ่มาก
ครับ
เราจะคุยกันคราวหน้าให้ยาวไปเลยเนี่ยนะคะ
อา
ก็คือการที่ประเทศไทยเราเนี่ย
ครับ
มีภาพลักษณ์เป็น Kitchen of the World
อา เรื่องอาหารเลย
นะคะ
ครัวของโลก
เมื่อเราเป็น Kitchen of the World ก็แปลว่าเรานั้นเนี่ยต้องสร้างความประทับใจ
ครับ
เรื่องอาหารมื้อสำคัญที่จะเป็นงานเลี้ยงใหญ่
ครับ
ว่าเราจะนำเสนออะไรบ้างที่จะทำให้ประทับใจทั้งความอร่อยความสวยงาม
ครับ
<coughs> ความแปลกที่มันแตกต่างจากประสบการณ์ที่บ้านเมืองเขา
ครับ
อันเนี้ยคราวหน้าเราพูดกัน
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับ ถือได้ว่าเป็นความสำเร็จอย่างหนึ่งครับในการประชาสัมพันธ์ของประเทศไทยนะครับ สิ่งดีงามต่างๆครับ ผ่านผู้ทรงอิทธิพลที่เป็นผู้นำประเทศที่เข้ามาประชุมเอเปกในครั้งนี้ และยังเป็นผู้ทรงอิทธิพลนะครับทางด้านของโซเชียลเน็ตเวิร์กต่างๆด้วยนะครับ เรื่องราวครั้งต่อไปเนี่ยจะเป็นอย่างไรต้องคอยติดตามนะครับ